สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนักเรียนเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสัตว์มีกระดูกสันหลังกันค่ะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ ไปกันเลย นักเรียนมาดูภาพนะคะ ภาพที่ 1 คุณครูให้มาเป็นสุนัข ภาพที่ 2 หมู ภาพที่ 3 เป็นลิง ภาพที่ 4 กลุ่มปลา ภาพที่ 5 แมงกะพรุน และภาพสุดท้าย หอยทากนั่นเองนะคะ ถ้าคุณครูให้นักเรียนจัดกลุ่มสัตว์ทั้ง 6 ภาพนี้ นักเรียนจะจัดกลุ่มได้กี่กลุ่มคะ คุณครูจัดได้ 2 กลุ่มค่ะ จัดได้ 2 กลุ่มมีกลุ่มอะไรบ้าง คุณครูจัดให้หอยทากและแมงกะพรุนอยู่ด้วยกัน และกลุ่มที่ 2 ให้ปลา หมู ลิง และก็สุนัขอยู่ในกลุ่มเดียวกันค่ะ ถ้านักเรียนลองมองนะคะ คุณครูจัดได้อย่างไร คุณครูใช้เกณฑ์อะไรนะคะ นักเรียนมองไปที่หอยทาก ครูให้ดูหอยทากและหมูนะคะ ให้ดู2ภาพนี้ ถ้าคุณครูจับหมูและหอยทากไปผ่าดูข้างในนะคะ ครูจะเห็นว่าเมื่อคุณครูผ่าเข้าไปที่หอยทากแล้วนะคะ ข้างในลำตัวของหอยทากจะไม่มีโครงร่างแข็งเหมือนกับหมู ส่วนหมูนั้นถ้าเราผ่าเข้าไปเราจะเห็นโครงร่างแข็งซึ่งเราเรียกว่ากระดูกนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นหมูจะมีกระดูกสันหลัง และก็มีโครงร่างแข็ง ภายในลำตัวนะคะ เราจึงเรียกหมูว่าเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังนั่นเองค่ะ ส่วนหอยทากเราเรียกว่าสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสัตว์มีกระดูกสันหลังกัน เราจะไปรู้ว่าสัตว์มีกระดูกสันหลังแบ่งออกเป็นกี่กลุ่ม แล้วแต่ละกลุ่มมีอะไรบ้างนะคะ ค่ะ มาดูสัตว์มีกระดูกสันหลังนะคะ แบ่งออกเป็น 5 กลุ่มใหญ่ๆด้วยกันเลยก็คือ 1 กลุ่มสัตว์น้ำได้แก่กลุ่มปลา 2 กลุ่มสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกหรือสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ 3 สัตว์เลื้อยคลาน 4 สัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนะคะ ใครที่บอกว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมคุณครูขออนุญาตไม่ให้คะแนนนะคะ ต้องบอกว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนะคะ ต่อไปกลุ่มที่ 5 ก็คือกลุ่มสัตว์ปีกนะคะ ทีนี้เราจะมารู้กันว่าในสัตว์แต่ละกลุ่มนี้มันมีสัตว์อะไรบ้างนะคะ แล้วก็มีลักษณะอย่างไรค่ะ มาดูสัตว์กลุ่มที่1ค่ะ สัตว์น้ำนะคะคือกลุ่มปลานั่นเองจัดเป็นสัตว์เลือดเย็น สัตว์เลือดเย็นก็คือสัตว์ที่มีอุณหภูมิร่างกายเปลี่ยนแปลงตามสภาพแวดล้อมที่อาศัยอยู่นั่นเองนะคะ ต่อไปหายใจด้วยเหงือก มีเกล็ดปกคลุมร่างกาย แต่บางชนิดก็ไม่มีเกล็ดนะคะ อย่างเช่นปลาดุกนั่นเอง ต่อไปนะคะ มีครีบ มีหางสำหรับว่ายน้ำและการทรงตัวในน้ำนั่นเอง อาศัยอยู่ในน้ำตลอดชีวิตและก็ออกลูกเป็นไข่ค่ะ มาดูตัวอย่างของ สัตว์น้ำหรือกลุ่มปลากันบ้างค่ะวันนี้คุณครูนำเสนอปลากัดแสนสวยนะคะ นักเรียนดูสังเกตดูที่ ผิวหนังของปลากัดจะมีเกล็ดนะคะ ปกคลุมร่างกาย และตัวที่2เป็นปลาดุกนั่นเอง ปลาดุกจะไม่มีเกล็ดปกคลุมร่างกายนะคะ ต่อไปค่ะ มาดูสัตว์กลุ่มที่2 สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกค่ะ มาดูลักษณะพิเศษ มาดูลักษณะของสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกกันบ้าง เป็นสัตว์เลือดเย็นเหมือนกันกับสัตว์กลุ่มปลาเลยนะคะ อันที่2 วางไข่ในน้ำและมีวุ้นใสห่อหุ้ม 3 นะคะ ตัวอ่อนหายใจด้วยเหงือกและผิวหนังส่วนตัวเต็มวัยหายใจด้วยปอดและผิวหนังนั่นเองนะคะ อันนี้ตัวอ่อนอยู่ในน้ำส่วนตัวเต็มวัยอาศัยอยู่ได้ทั้งในน้ำและบนบกค่ะอันที่4มีผิวหนังเปียกชื้นตลอดเวลาแต่ไม่มีเกล็ดนะคะมาดูตัวอย่างของสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกนะคะ ได้แก่พวกเขียดกบแล้วก็คางคกนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ สัตว์กลุ่มที่3ได้แก่กลุ่มสัตว์เลื้อยคลานนะคะ กลุ่มสัตว์เลื้อยคลานจัดเป็นสัตว์เลือดเย็นเหมือนกับกลุ่มปลาและสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกก็คือมีอุณหภูมิของร่างกายเปลี่ยนแปลงตามสภาพแวดล้อมที่อาศัยอยู่นั่นเอง อาศัยอยู่ได้ทั้งในน้ำและบนบกค่ะ มีปอดในการหายใจ ใช้ปอดในการหายใจออกลูกเป็นไข่แต่ว่ามีเปลือกแข็งห่อหุ้มไว้นั่นเองนะคะ ผิวหนังแห้งมีเกล็ดปกคลุมร่างกายค่ะ มาดูตัวอย่างของสัตว์เลื้อยคลาน สัตว์เลื้อยคลานได้อย่างเช่น กิ้งกา งู มังกรโคโมโด นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ สัตว์กลุ่มที่4 กลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมค่ะ จัดเป็นสัตว์เลือดอุ่น สัตว์เลือดอุ่นก็คือมีอุณหภูมิร่างกายไม่เปลี่ยนแปลงตามสภาพแวดล้อมที่อาศัยอยู่นะคะ หายใจด้วยปอด มีผิวหนังเรียบที่ผิวหนังของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนะคะ จะมีขนเหมือนกันกับคนเลยนะคะ แล้วก็ถ้ามีเพศเมีย เพศเมียจะมีต่อมน้ำนมนะคะ เอาไว้สำหรับเลี้ยงลูกอ่อนนั่นเองนะคะ มาดูตัวอย่างของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมกัน สัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมในตัวอย่างนะคะ ก็จะมี ช้าง ยีราฟ ฮิปโปนะคะ แมวน้ำ แล้วก็หมีแพนด้านั่นเองนะคะ ต่อไปกลุ่มสัตว์สุดท้ายก็คือกลุ่มสัตว์ปีกค่ะ กลุ่มสัตว์ปีกจะเป็นสัตว์เลือดอุ่นเหมือนกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนะคะ ก็คือมีอุณหภูมิของร่างกายไม่เปลี่ยนแปลงตามสภาพแวดล้อมนั่นเอง หายใจด้วยปอด ออกลูกเป็นไข่ มีเปลือกแข็งหุ้มนะคะ มีปีกและขนเป็นแผงปกคลุมร่างกาย อันนี้คือลักษณะที่โดดเด่นเลยนะคะ ใช้ในการออกข้อสอบ O-NET นะคะเนี่ยในการพิจารณาหรือการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ต่อไปมาดูตัวอย่างของสัตว์ปีกก็คือสัตว์พวกกลุ่มนกนะคะ เป็ดไก่ห่านนะคะ ก็คือไปจัดอยู่ในกลุ่มของสัตว์ปีกทั้งหมดเลยนะคะ มาดูสรุปสุดท้ายค่ะ สัตว์มีกระดูกสันหลังแบ่งออกเป็น 5 กลุ่มก็คือ 1. กลุ่มปลา 2. กลุ่มสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก 3. กลุ่มสัตว์เลื้อยคลาน 4. กลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม 5. กลุ่มสัตว์ปีก ต่อไปมาดูลักษณะโดดเด่นของสัตว์แต่ละกลุ่มนะคะ เพื่อที่นักเรียนจะเอาไปวิเคราะห์ในการทำข้อสอบ โดยเฉพาะข้อสอบ O-NET นะคะ ถ้าเราไม่รู้ข้อมูลเหล่านี้เราจะไม่สามารถวิเคราะห์ได้นะคะ ว่าข้อมูลที่เขาให้มาเนี่ยมันเป็นสัตว์อะไร มาดูลักษณะเด่นของแต่ละกลุ่มค่ะ กลุ่มปลานะคะ หายใจด้วยเหงือก ถ้ามันขึ้นต้นด้วยหายใจด้วยเหงือกมาแล้ว เราไปดูซิว่ามันหายใจด้วยเหงือกแล้วมันมีข้อมูลที่ บางชนิดเนี่ยมีเกล็ดปกคลุมร่างกาย อาศัยอยู่ในน้ำตลอดชีวิตไหมนะคะ แล้วก็ออกลูกเป็นไข่ ถ้ามีข้อมูลหายใจด้วยเหงือก อาศัยอยู่ในน้ำตลอดชีวิตออกลูกเป็นไข่ คือเป็นสัตว์กลุ่มปลาแน่นอนนะคะต่อไปไปดูกลุ่มที่2 สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกนะคะ สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกมีลักษณะที่โดดเด่นคือผิวหนังเปียกชื้นตลอดเวลา นะคะ สืบพันธุ์ภายนอกร่างกายออกลูกเป็นไข่ แต่ว่าไข่นั้นจะมี วุ้นใสห่อหุ้มนะคะ ตัวอ่อนอยู่ในน้ำ ตัวเต็มวัยอยู่บนบกค่ะ ส่วนตัวเต็มวัยเนี่ยนะ อยู่ได้ทั้งในน้ำและบนบกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นบางข้อมูลที่เขาให้มา ก็อาจจะให้เราวิเคราะห์หลายชั้นนะคะ นักเรียนอย่าสับสนนะ ต่อไป ต่อไปค่ะ ลักษณะโดดเด่นของสัตว์เลื้อยคลาน นักเรียนไปดูสัตว์เลื้อยคลานอย่างเช่นภาพที่ครูให้มาคือ อีกัวน่านะคะ ไม่ใช่อีน่ากลัวนะ อีกัวน่านะคะ ลักษณะพิเศษของสัตว์เลื้อยคลานก็คือ อาศัยอยู่ได้ทั้งบนบกและในน้ำ มีเกล็ดปกคลุมร่างกายนะคะ มีเกล็ดปกคลุมร่างกายนะลูกนะ นี่ อันนี้นะคะ อันนี้นะคะ มีเกล็ดปกคลุมร่างกายนะคะ อย่างเช่น เต่านะ อยู่ได้ทั้งบนบกและในน้ำนะคะต่อไปกลุ่มสัตว์ที่ 4 กลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนะคะ แน่นอนกลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมต้องมีต่อมน้ำนมแน่นอนนะคะ มีเต้านม มีต่อมน้ำนมนะคะ สืบพันธุ์ภายในผิวหนังมีขนเป็นเส้นปกคลุมนะคะ และก็ส่วนใหญ่จะออกลูกเป็นตัว แต่ว่ามีบางชนิดที่ มีปีกสามารถบินได้อย่างเช่นค้างคาว หรือออกลูกเป็นไข่ก็มีนะคะ หรืออาศัยอยู่ในน้ำก็อย่างเช่นวาฬโลมานะคะ ลักษณะที่โดดเด่นของสัตว์ปีกนะคะ กลุ่มสุดท้ายนะคะ มาดูสัตว์ปีกลักษณะที่โดดเด่นก็คือแน่นอนต้องมีปีกแน่นอนนะคะ ผิวหนังมีเส้นขนเป็นแผงปกคลุมร่างกายออกลูกเป็นไข่นั่นเอง ทีนี้เรามารู้แล้วนะคะว่ากลุ่มสัตว์มีกระดูกสันหลัง มีกี่กลุ่มอะไรบ้างและมีลักษณะโดดเด่นที่ควรจำอย่างไรบ้าง ทีนี้มาตอบคำถามคุณครูสิจากการที่เราเรียนมาทั้งหมดเนี่ยสามารถจัดกลุ่มสัตว์ที่คุณครูนำมานี้ได้หรือไม่นะคะมาดูอันที่หนึ่งลิง ลิงลักษณะที่คุณครูจะให้นักเรียนสังเกตคือมันมีขน มันมีนมนะคะมันมีนม เพราะฉะนั้นอันไหนที่มันมีขนผิวหนังเรียบมีขนแล้วก็มีเต้านม มีต่อมน้ำนม อันนี้แน่นอนเลยต้องจัดอยู่ในกลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนะคะต่อไปอันที่สอง นี่คือภาพค้างคาวใช่ไหมคะคุณครูบอกว่ามีสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมอยู่กลุ่มหนึ่งหรือพวกหนึ่งชนิดหนึ่งนั่นเองที่มันสามารถบินได้นะในนี้คือครูก็เลยให้ไปเลยค้างคาวเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมค่ะต่อไปอันสุดท้าย เต่า ให้เวลานักเรียนคิดสิเต่ามันน่าจะจัดอยู่ในกลุ่มไหนคะ เต่านะคะ ลักษณะที่นักเรียนจะต้องสังเกตก็คือ ลำตัวของมันมีเกล็ดนั่นเอง สัตว์กลุ่มไหนที่มันมีเกล็ดคะ สัตว์ที่มีเกล็ดปกคลุมร่างกายก็คือสัตว์เลื้อยคลานนะคะ ผิวหนังของเต่ามีเกล็ดปกคลุม เพราะฉะนั้นเต่าจึงจัดอยู่ในกลุ่มของสัตว์เลื้อยคลาน เพราะนั้นมีนักเรียนบางคนบอกว่าคุณครู เต่าไม่ใช่สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกหรอคะ เพราะว่าเต่ามันอาศัยอยู่ได้ทั้งในน้ำและบนบกนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไปเปรียบเทียบนะคะ เวลาดูระหว่างสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกกับสัตว์เลื้อยคลานเราจะดูตรงไหน ดูตรงผิวหนัง นะคะ ลักษณะที่เด่นเลยก็คือถ้าเป็นสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกเนี่ย หรือสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำเนี่ยผิวหนังจะเรียบและก็เปียกชื้นตลอดเวลา แต่ถ้าเป็นสัตว์เลื้อยคลานผิวหนัง จะมีเกล็ดปกคลุมร่างกายนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเต่าจึงจัดเป็นสัตว์เลื้อยคลานนะคะ ค่ะ วันนี้เราก็เรียนเรื่องสัตว์มีกระดูกสันหลังกันมาแล้ว เรามาสรุปบทเรียนรอบสุดท้ายกันเลยนะคะ สัตว์มีกระดูกสันหลังแบ่งออกเป็น 5 กลุ่มใหญ่ๆเลยก็คือ 1 กลุ่มปลา 2 กลุ่มสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก หรือกลุ่มสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนั่นเองนะคะ 3 สัตว์เลื้อยคลาน 4 สัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม 5 สัตว์ปีกนะคะ วันนี้เราก็เรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์มีกระดูกสันหลังกันไปแล้ว คุณครูมีแนวข้อสอบโอเน็ตสำหรับปีที่เคยสอบผ่านมานะคะ คุณครูจะไปลงไว้ในเพจแล้วให้นักเรียนไปตอบคำถาม แนวข้อสอบโอเน็ตเรื่องสัตว์มีกระดูกสันหลังกันนะคะ เพื่อที่จะไปชิงคะแนนสำหรับวันนี้ขอจบการเรียนการสอนในเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่อย่าลืมทบทวนบทเรียนนะคะ